การสร้างรูปตัดดินเดิม ตามแนวออกแบบ หรือ การสร้างรูปตัดดินเดิม ที่ตั้งฉากกับแนวออกแบบ ในคลิปนี้นะครับ เรามีข้อมูลของรูปตัดดินเดิม ที่ตัดตั้งฉากกับแนวสำรวจนะครับ แต่เราจะแปลงมัน <coughs> ให้เป็นรูปตัดดินเดิมที่ตั้งฉากกับแนวออกแบบนะครับ ซึ่งวิธีการ ก็ไม่ยากเย็นนะครับ ดังต่อไปนี้ ในภาพนี้เป็น ภาพแนวแปลนนะครับ ของถนนสายหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตารางป้อนข้อมูลของแนวแปลนนะครับ ส่วนในกรอบนี้ก็เป็นข้อมูลของโค้งต่างๆนะครับที่ PI ต่างๆ <coughs> เราจะไม่กล่าวถึงมันนะครับ ในภาพนี้นะครับมีแนวแปลนอยู่2เส้น ซึ่งค่อนข้างที่จะ ใกล้ชิดกันนะครับ เราลองซูมดู จะเห็นว่ามีแนวแปลนอยู่2เส้นนะครับ คือเส้นประ เป็นแนวแปลนสำรวจ แล้วก็เส้นทึบเป็นแนวแปลนออกแบบ เลื่อนไปอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แนวแปลนสำรวจเส้นทึบก็แนวแปลนออกแบบ ส่วนเส้นนี้เป็นแนวรั้วนะครับ แนวรั้ว ข้างทาง ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ นี่ก็ แนวแปลนสำรวจ นี่ก็แนวแปลนออกแบบ จุดมุ่งหมายของเราก็คือเรามีข้อมูลดินเดิมนะครับ ที่ตั้งฉากกับแนวสำรวจอยู่แล้ว นะครับ ก็ได้มาจาก Survey แต่สิ่งที่เราต้องการคือ ข้อมูลรูปตัดที่ตั้งฉากกับแนวแปลนออกแบบ เพื่อนำไปประกอบเป็นภาพรูปตัด แล้วก็หาปริมาณงานนะครับ วิธีการก็คือ เราจะอาศัยตาข่ายสามเหลี่ยม ซึ่งเกิดจากการ เชื่อมเส้นตรง ของข้อมูล แนวแปลนสำรวจนะครับ เชื่อมข้อมูลของแนวแปลนสำรวจเนี่ย มาเป็น ตาข่ายสามเหลี่ยม แล้วก็อาศัยตาข่ายสามเหลี่ยมนั้น แปลงเป็นรูปตัด ดินเดิม ที่ตั้งฉากกับแนวออกแบบนะครับ คราวนี้ เนื่องจากวิธีการ ในการสร้างตะข่ายสามเหลี่ยม แล้วก็ทำการแปลงเนี่ย มันมากนะครับมันมากต้องอาศัยโปรแกรม ก็เลยจะมาแสดงโดยใช้โปรแกรม RR นะครับ มาแปลงให้ดู อันนี้ก็เป็นรูปตัดนะครับรูปตัดดินเดิม ที่ตั้งฉากกับแนวออกแบบแล้วนะครับตั้งฉากกับแบบ แนวออกแบบแล้ว นะครับถ้าเรา อันนี้แปลงเสร็จแล้วนะครับแปลงเสร็จแล้ว เราจะเห็นแล้วเลื่อนไป อันนี้ก็เป็นสเตย์ของมัน เราสามารถที่จะกำหนด ความถี่ห่างของหน้าตัดเนี่ยได้ตามใจชอบนะครับ อย่างอันนี้นะครับก็ ห่างกัน 10 เมตร สมมติว่าต้องการห่างกันสัก 15 เมตรนะครับ ก็ใส่ไป แล้วก็เซฟนะครับ ต่อไปเราก็จะเห็นนี่ 70 นะครับ จะกลายเป็น 85 90 นะครับทุกห่างกัน ทุกๆ 15 เมตรนะครับ โอเค คราวนี้ เราจึงสามารถที่จะ สร้างรูปตัดของแนวแปลน ตามแนว ออกแบบได้ ให้ถี่ห่างเท่าไหร่ก็ได้ที่สเตย์เท่าใดก็ได้ อย่างรวดเร็วดังนี้นะครับเอาสมมุติเอา เปลี่ยนเป็น 10 เมตรดีกว่าดูง่ายดีนะครับให้ห่างกัน 5 เมตรก็ได้นะครับ 5 เมตร แล้วก็เซฟ แล้วเราก็ ให้มันเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง มันก็จะไปทีละ 5 เมตรนะครับ ไปจน ตลอดเส้นทาง ก็เราก็จะได้รูปตัด ของดินเดิม ตามแนวออกแบบ อย่างง่ายดายรวดเร็วนะครับแล้วก็แม่นยำถูกต้อง นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอ แสดงแต่เพียงแค่นี้นะครับ